สวัสดีค่ะพึ่งแอดมิน SHOCKGER นะคะสำหรับสมาชิกเข้าร่วมกิจกรรมนะคะยังสงสัยในเรื่องของการส่งผลวันนี้นะคะ ก็จะมาแนะนำแล้วก็มาบอกวิธีการส่งผลของเรานั่นเองค่ะสำหรับใครที่สมัครมาแล้วนะคะเล่นกิจกรรมกับเรานั่นนะคะ การส่งผล นะก็จะมีแอปพลิเคชันเนี่ยสำหรับใครที่มีนาฬิกานะก็จะเป็น Apple Watch หรือว่า Garmin นะคะก็สามารถเก็บระยะตรงนี้ได้ รวมถึงใครที่ไม่มีนาฬิกานะคะก็จะแนะนำส่วนของแอปพลิเคชันก็คือของ Nike Strava นะคะหรือว่าอื่นๆนะคะที่สามารถเก็บระยะตรงนี้ได้นั่นเองค่ะ แล้วก็ในการส่งผลกิจกรรมของเรานะคะ ก็เริ่มวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้นั่นเองนะคะ ก็จะเริ่มตั้งโพสต์ในกลุ่ม SHOCKGER สำหรับใครที่ยังไม่เข้ารีบเข้าก่อนนะคะ ก็จะมีการตั้งโพสต์ในแต่ละวันเริ่มตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง ห้าทุ่มเป็นต้นไปนะคะ หลังจากนี้เราจะปิดคอมเมนต์ไม่ให้ส่งผลแล้ว เราจะส่งผลวันต่อวันเท่านั้นสำหรับนะคะกติกาของเราในการส่งผลนะคะใครที่วิ่งวันนี้นะคะ สิบ กิโล บันทึกไว้เลยนะบันทึกไว้เสร็จปุ๊บก็กดนาฬิกาเริ่มใหม่อีก หนึ่ง กิโลนั่นก็คือ pace Cheetah นั่นเองค่ะ จะต้องทำความเร็วไม่ต่ำกว่า pace แปดนั่นก็คือ เจ็ด หก ห้า ใครจะวิ่ง pace สามก็ได้ อันนี้ก็ถือว่าเยี่ยมมากๆเลยนะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะกับสปอนเซอร์ใจดีของเราไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Pocari Sweat ค่ะ รวมไปถึงนะคะรองเท้าแตะวิ่งมาราธอนรวมไปถึงยับนะคะที่ให้กิจกรรมดีๆกับเราและของรางวัลแบบนี้นะคะสำหรับนักกีฬานักวิ่งท่านไหนนะคะที่วิ่งครบกิจกรรมของเราแล้วนะคะ จะได้ในในส่วนของเสื้อแลแล้วนะคะ และยังได้ในส่วนของรางวัลอีกมากมายด้วยนะคะอย่าไปลืมค่ะร่วมสนุกกันแบบนี้นะคะ อีกหลายๆกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ และในตอนนี้ค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย